สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ SUZUKI JELATO นะครับ อ่าครูต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นรถที่ใช้ค่อนข้างดี ทนทาน นะฮะข้อดีมีข้อเสียอะไหล่หายากนะครับแต่ไม่ได้ยากเกินจนหาไม่ได้นะครับสั่งออนไลน์สั่งจากทางของซูซูกิโดยตรงก็ได้ แล้วอย่างที่ครูเคยเกริ่นไปว่าอ่าสถานที่ที่โรงเรียนครูอยู่เนี่ยยังมีศูนย์ซูซูกิให้เบิกอะไหล่ได้อยู่นะครับ นั้นเกิดท่านใดสนใจนะครับรูปทรงมันสวยแปลกๆนะครับก็หาซื้อมาใช้ได้ถ้าไม่ยึดติดกับยี่ห้อหรือแบรนด์นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของแม่ค้าขายของอยู่ข้างๆโรงเรียนนะครับก็เอามาให้ครูตอนประมาณสักสิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงประมาณนี้ แล้วก็แจ้งว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแจ้งมาสองรายการครูก็บอกแม่ค้าว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวคือครูตรวจสอบอะไรนะไส้กรองอากาศอะไรให้ด้วยแม่ค้าก็บอกโอเคนะครับอ่ะ ครูอธิบายก่อนนะครับ อ่ารถซูซูกิคันนี้ นะครับ มันจะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องที่เป็นไส้กรองกระดาษคืออยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้ อันนี้แม่ค้าไม่ได้สั่งเปลี่ยนนะนี่ถ้าจะเปลี่ยนคืออยู่ตรงนี้ครูเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตัวข้างล่างถัดลงมาตรงเนี้ย คือตัวตะแกรงกรองหยาบหรือตะแกรงกรองขั้นที่หนึ่ง ถ้าในกรณีถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยท่านอยากจะ service ตะแกรงกรองตัวนี้ถือว่าดีนะสะดวกนะครับคือคลายน็อตตรงนี้ก็ถอดออกมาได้ แต่เวลาถอดออกมาแล้วถ้ามันมีประเก็นยางหรือประเก็นกระดาษก็ควรจะเปลี่ยนใหม่เพื่อป้องกันมันซึมมันรั่วมันหยดนะครับส่วนตรงนี้แน่นอนครับมีประเก็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ในคลิปนี้ตามที่ครูแจ้งนะแม่ค้าสั่งมาเท่านี้ นะว่าเราเดี๋ยวจะไปทำเกินเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายครูก็แค่อธิบายเผื่อไว้ว่าถ้าอยากจะทำตะแกรงกรองหยาบตะแกรงกรองขั้นที่หนึ่งตัวนี้ ตะแกรงกรองขั้นที่สองตะแกรงกรองที่เป็นกระดาษอยู่ตรงนี้ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตพาไปด้านขวาของรถ อ่ะตอนตอนเคลื่อนย้ายกล้องไม่ว่ากันนะมันอาจจะสั่นสะเทือนหน่อยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเชิญโจเลยนะครับ อ่าตอนมาที่แรกตรงเนี้ยที่ดินคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มเต็มเลยนะครับอันนี้คือโจเขาทำความสะอาดไปแล้วนะ เรามาทบทวนก่อนว่า เวลาเราจะตรวจสอบน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างหนึ่งคือเราไปเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์มาเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่เราจะเปิดฝาตัวนี้คือต้องทำไมครับ
ทำความ
อ่าทำความสะอาดอ้าว อันนี้เขาทำไปแล้วนะนี่ทบทวน หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็คือทำไมครับ
ก็เปิดฝา
อ่าเปิดฝา
ถ้าเปิดด้วยมือได้ก็เปิดถ้าเปิดไม่ได้ก็หาผ้ามาลอง
อ่า อ่านะโจเขาจะจำได้ละ
ก็ แล้วก็เอา
นะครับ
เปิด
อ่าเปิด
เปิดมาได้เปิดเช็คทำความสะอาด
อ้าว ครับ
หลังจากนั้นมาก็จะตรวจสอบก็ใส่เข้าไปแล้วนับหนึ่งถึงสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดไหมครับ
ไม่ติดเลยครับ
ไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดเพราะนั้นการทำอย่างเนี้ย คือเขาจะมาให้ครูถ่ายไม่ใช่คือครูก็ก้มหน้าก้มตาถ่ายนะครับคือเป็นการเก็บข้อมูลไว้แจ้งเจ้าของว่าเนี่ยคุณใช้รถจนไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดอ่ะเราเช็คแล้ว ไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดก็เข้าสู่ขั้นตอนการถ่าย
แล้วก็ยางตรงนี้ก็เปลี่ยน
อ่า นี่โจแจ้งมานะโอลิงตรงนี้ก็แบนแต่แต่เลยโอเคครับอ้าวหาที่วางก่อน
แล้วก็ทำความสะอาด
อ่า
นิดนึง
อ่าครูครูจะพูดตามที่โจอธิบายทีนะทำความสะอาดบริเวณน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนท่านใดบอกว่าไม่สนใจเราจะเอาบล็อกเอาประแจใส่แล้วขันเลยครูก็ไม่ได้ไปว่าอะไรท่านนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวนี้เขาทำงานแบบมืออาชีพนะฮะมืออาชีพแบบถูกต้องเลยนะครับ นั้นท่านใดอยู่แถวนนทบุรีซอยอะไรนะ
นนทบุรีเอ่อแถวคลองถนน
คลองถนน
อ่า
ไปใช้บริการได้นี่คือครูยืนยันนะทำงานถูกต้องเรียบร้อยนะครับอ่าซ่อมจักรยานขายอะไหล่จักรยานแล้วก็ตอนนี้เริ่ม service มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
ครับ
อ่าทำได้หลายอย่างแล้วทำงานเรียบร้อยด้วย เวลาใช้ให้ล้างระบบเบรกนี่ทำมานี่เป็นที่พอใจของครูเลยนะครับอ่ะเบอร์อะไรครับ
เบอร์สิบสี่ครับ
เป็นน็อตเบอร์สิบสี่อ่ะถอดครับ
เบอร์สิบสี่ ใช่ แล้วก็หาถาดมาลอง
อ่า นั้นตอนตอนขันน็อตถ่ายเบอร์สิบสี่คือครูคงไม่ถ่ายให้ได้นะเพราะว่าครูไม่มีลิฟต์นะครับเราไม่มีสถานที่ที่จะติดตั้งตรงนี้นะก็แค่บอกว่ามันอยู่ด้านใต้เบอร์สิบสี่ท่านจะทำท่านก็ก้มลงไปดูนะครับ อ่ะ นะตอนนี้โจคลายน็อตน้ำมันเครื่องเก่าก็ไหลออกมา ในระหว่างที่รอน้ำมันเครื่องเก่าไหลมาก็ตรวจสอบอะไรครับ
ตรวจสอบน็อตถ่ายก็ตัวแหวนรองก็บี้แบนไปแล้ว
อ่า โอเคครับตรวจสอบน็อตถ่ายตรวจสอบแหวนหรือประเก็น
ปอเกน
นะครับ
ที่แบนไปแล้วครับ
โอเค ในกรณีที่เราต้องการให้น้ำมันเครื่องเก่ามันออกมาให้มากที่สุดต้องทำอย่างไรครับ
ก็เอียงรถ
อ่าเอียงรถและไปช่วยทำไมครับสตาร์ทเท้า
สตาร์ท แต่ตอนนี้สตาร์ทเท้าง้างไม่ออกแล้ว
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวครูให้มันไหลก่อนนะ อ่าครูพาไปดูฝั่งซ้ายของรถใหม่ อ่าเดี๋ยวครูจะตั้งกล้องอันนี้ต้อง กระเทือนหน่อยนะครับ อ่า ครูทวนใหม่นะครับถ้าเราทำเองนะครับเราไม่รีบร้อนนะ เราพยายามเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกไปให้มากที่สุดเพื่อให้มีแต่น้ำมันเครื่องใหม่ก็คือทำไมครับเอียงรถตะแคงรถ แล้วถ้าเกิดรุ่นนั้นมีสตาร์ทเท้า ให้สตาร์ทเท้าใช่ไหมครับไล่น้ำมันเครื่องเก่าออก
ใช่
ทีนี้ดูปัญหานะครับหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ารถออโต้ที่มีสตาร์ทเท้าเนี่ย ส่วนใหญ่เราใช้กันไหมครับ
ไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยได้ใช้
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือใช้ได้อยู่ครูใช้แต่สตาร์ทมือ พอวันหนึ่งมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเดี๋ยวครูจะให้โจดึงให้ดูนะครับอ้าวรบกวนโจดึง
ดึงไม่ออก
เนี่ย อันนี้ไม่ได้มาจัดฉากนะครับโจเขาแข็งแรงกว่าครูนะดึงไม่ออกครับเนี่ยเดี๋ยวครูลองดึงบ้างเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ย ท่านก็คิดดูนะ ท่านท่านจะทำเองสมมติเสาร์นี้วันหยุดท่านจะทำเองครูเขาบอกว่าให้สตาร์ทเท้าใช่ไหมครับไล่น้ำมันเก่าให้หมดอ่ะท่านก็มาสตาร์ทเท้าสมมตินี่คือรถท่านเนี่ย แล้วท่านก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ย เนี่ย
งัดไม่ออก
จะได้เข้าใจ เอาสเปรย์อเนกประสงค์สเปรย์กัดสนิมทำไมครับ
มาฉีด
ฉีดมันบ้าง ว่างๆใช่ไหมง้างมันออกมาเหยียบมันเล่นบ้างให้มันขยับเขยื้อนบ้าง
ออก อาจจะลงลงลงไม่ขึ้นแล้ว
อ่า
ฝืดๆหน่อย
โอเคนะจะได้เข้าใจนะครับอ่าครูพากลับไปด้านขวาของรถนะครับ เพราะนั้นคันนี้ นะตอนนี้เราจะสตาร์ทเท้าเลยคือไม่ได้นะครับก็ทำได้แค่เพียงทำไมครับ
เอียงลง
เอียงรถอ่าเห็นไหมเนี่ยถ้าเอียงมาเนี่ยมันจะไหลออกมาอีก อ่าเวลาท่านเอียงท่านก็ระวังถาดรองกระมังท่านทำไมฮะ
เท
หก ล้มนะครับรั่วเลอะเทอะต้องระวังด้วยอ่ะ
ไม่น่าจะมีแล้วครับ
อ้าวไม่น่าจะมีแล้วครับ ครูขอขยื่นนิดนึงนะครับอ้าว พอใจหรือยังครับ
พอใจแล้วครับ
อ่า สว่าเป็นที่พอใจของเราแล้วนะครับก่อนเราจะใส่น็อต
ก็เช็ดทำความสะอาดก่อน
นะ เช็ดทำความสะอาดตรงรูถ่าย ตรวจสอบว่ามันมีการแตกร้าวไหมนะครับมีการเชื่อมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
แตกแล้ว ปกติครับ
อ้าวโจแจ้งมาแล้วนะครับปกติ อ่า อันนี้แหวนหรือประเกนคือครูขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาไม่อยู่หน้างานนะครับเดี๋ยวมันจะมีว่าเธอทำไมมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
ก็ใส่น็อตกลับเข้าไปหรือโบลต์ถ่ายกลับเข้าไป
หมุนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าเกลียวด้วยมือนะครับ
ด้วยมือ
คันนี้นะครับใช้ค่าแรงขันตามมาตรฐานนะครับสิบแปดนิวตันเมตร
สิบแปดนิวตันเมตร
ในกรณีถ้าเกิดท่านไม่มีค่ามาตรฐานท่านไม่มีประแจปอนท่านก็ต้อง กะประมาณเอาเองนะครับนะ ไอ้คำที่บอกว่าอะไรนะพอตึงๆมือ มันหลุดมันลูดมันแตกมันร้าวมาเยอะ นะ อ่า
แปดนิวตันเมตร
โจเขาตั้งมาเรียบร้อยนะครับย้ำนะครับสิบแปดนิวตันเมตร
จักจักจัก
อ่า
ตัวอีกที
อ่าครูอยู่หลังกล้องครูได้ยินเสียงแก๊กนะแต่ในโทรศัพท์ครูไม่แน่ใจได้ยินไหมโอเคนะสิบแปดนิวตันเมตรทำยังไงต่อครับ
นิวตัน เช็คทำความสะอาด
น่าเห็นไหมครับนี่ เป๊ะเลยนะครับเช็ดทำความสะอาดตรงรูถ่ายตรงน็อตถ่าย เพื่ออะไรครับ
เพื่อเดี๋ยวตรวจสอบอีกทีว่าตอนที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วมันมีรั่วซึมหรืออะไรไหม
โอ้นี่เห็นไหมครับนี่มาเรียนนะนี่สุดยอดอย่างนี้เลยนะครับนี่แจ๋วเลย จากนั้นก่อนเติมน้ำมันเครื่องก็
ก็เช็คทำความสะอาดที่รูเติมน้ำมันเครื่อง
อ่าเนี่ยโจเช็ดอยู่นะปริมาณที่เติมเท่าไหร่ครับเปลี่ยนถ่ายตามปกติ
ก็หนึ่งลิตรครับ
ดูจากตรงไหนครับ
ดูจากตรงนี้ครับ
อ่าเห็นไหมตรงที่นิ้วโจชี้อยู่เขาจะเขียนว่า หนึ่งพัน
พัน มิลลิลิตร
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 อ่ะโอเคครับ เปลี่ยนถ่ายตามปกตินะครับตามคลิปนี้นะคือเติมกลับเข้าไปหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งพัน ซีซี
ขออนุญาตเป็นครับ
นะบางทีเจ้าของรถนะครับไม่ได้อยู่ตรงหน้างานนะครับคือครูอยากจะทำให้งานเนี่ยมันออกไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีค่าใช้จ่ายมันสูง บางทีบางคนไม่เข้าใจนะครับบางคนบอกไม่มีปัญหาครูทำให้ดีให้ให้ ให้สมบูรณ์เลยอันนั้นคือครูก็จะเปลี่ยนให้นะครับประเก็นหรือแหวนรองน็อตถ่ายเปลี่ยนโอลิงที่หมดสภาพคือครูจะเปลี่ยนให้นะครับ ระหว่างที่โจเติมน้ำมันครูขออธิบายนะครับใช้ดีนะครับเครื่องยนต์ทนทานนะครับค่อนข้างแข็งแรงและมั่นคงนะครับขี่ดี นะแต่อย่างที่ครูแจ้งไปตอนต้นคลิปเรื่องของอะไหล่ นะไม่ค่อยแพร่หลายเหมือนเจ้าตลาดนะครับ ราคาอะไหล่คือมันไม่ได้แพงนะแต่ว่าการหาอะไหล่เปลี่ยนมันหายากตามร้านอะไหล่ทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดรักจะเล่นนะครับสั่งออนไลน์ได้สั่งจากศูนย์ซูซูกิได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับก็
เช็ดทำความสะอาด
นี่เห็นไหมครับ
ก่อนปิด
อ่า แล้วก็
เติม ว่า
อ่า ครับ อันนี้ในกรณีเราเติมตามสเปคถูกต้องแล้วคือครูก็ไม่มาเช็คแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกปริมาณมาแล้วนะครับ
ก็ผ้า รองแล้วก็ขันให้แน่น
อ่า โอเค
เรียบร้อยครับ
นี้ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับในกรณีถ้าเกิดรถของท่านมาท่านไม่รีบนะ ตรงเนี้ยที่ดินเขอะเลยตรงน็อตถ่ายท่านที่ดินเขอะเลย ร้านเอาครีมจับตรงตรงนี้ของท่านเป็นรอยเยินหมดเลย แต่ถ้าเกิดท่านมาเจอโจมาเจอนักศึกษาที่เรียนจากครูไปแล้วเขาเอาสิ่งที่ดีที่ครูสอนให้ไปปฏิบัติเนี่ยเช็ดทำความสะอาดถูกไหมฮะมีการเอียงรถเอาน้ำมันเครื่องเก่าสตาร์ทรถเช็คแหวนเช็คประเก็นใช้ประแจปอนขันให้ตามค่ามาตรฐาน ท่านจะรู้สึกอย่างไรครับถ้าสมมุติค่าแรงถ่ายที่ร้านอื่นสามสิบบาทห้าสิบบาทโจคิดเท่ากัน แต่ขั้นตอนการทำงานผลงานที่ออกไป มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเคยมีบางท่านเข้ามาคอมเมนต์นะครับที่ครูทำคลิปอย่างเงี้ย ก็ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะชักช้าไม่ทันทำมาหาแดก พิถีพิถันพิธีรีตองอะไรมากมาย แปลกนะครับมีคนทำสิ่งดีๆให้ท่านชมท่านไม่เอาท่านชอบ ท่านชอบแต่พวกอะไรนะอาหารสมองแบบขยะ ไอประเภทลวกๆๆง่ายๆอ่ะ ท่านก็ท่านก็เอารถของท่านมาแล้วเดี๋ยวครูจะทำอย่างนั้นให้รถท่าน แล้วอย่าเอาครูไปโพสต์ด่าประจานนะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ครูที่โรงเรียนสถาบันนี้ทำงานโคตรช่วยเลย เขาสอนสิ่งดีให้นำเสนอสิ่งดีให้ดูควรเก็บไปเป็นตัวอย่างควรนำไปใช้ ไม่ใช่มาพมาต่อว่าคนเขา มีลูกมีหลานเขาสอนลูกสอนหลานท่านให้ออกไปทำงานถูกต้องคนเห็นแล้วเขาชื่นชมมากกว่าด่าท่านไม่ชอบเหรอ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ Suzuki Step โทษ SUZUKI JELATO นะครับ ก็มีประมาณนี้ ครูและโจ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน นะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ